เป้ หนุ่มวัยกลางคนที่ชีวิตเต็มไปด้วยความลำบาก ทำงานเป็นช่างก่อสร้าง หาเช้ากินค่ำ มีเพียงบ้านไม้หลังเล็ก ๆ ที่พ่อแม่ทิ้งไว้ให้ เขารัก แอน หญิงสาวที่เป็นทุกอย่างของชีวิต แอนมาจากครอบครัวที่ดีกว่า มีโอกาสมากกว่า แต่เธอเลือกเป้ เพราะบอกว่า "ขอแค่เรารักกัน ทุกอย่างจะผ่านไปได้" เป้เชื่ออย่างนั้นและพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้แอนมีความสุข แม้จะเหนื่อยแทบขาดใจ แต่รอยยิ้มของเธอทำให้เขารู้สึกว่า ชีวิตนี้มันมีค่าจริงๆ เป้ฝันอยากมีร้านเล็ก ๆ เป็นของตัวเอง จะได้ไม่ต้องทำงานรับจ้างแบบนี้ไปตลอด เขาเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์ หวังว่าสักวันจะเปิดร้านขายของชำเล็ก ๆ เพื่อสร้างอนาคตกับแอน แต่แอนเริ่มเปลี่ยนไป เธอไม่ได้ยิ้มให้เขาเหมือนก่อน ไม่ได้กอดเขาเวลาที่เขากลับจากงานหนักๆ เหมือนที่เคยทำ คืนหนึ่ง ขณะที่เป้กำลังคุยเรื่องอนาคตอย่างตื่นเต้น แอนกลับพูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเรียบๆ
เป้
แอนยอมรับว่าเหนื่อย เธออยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้ ไม่อยากใช้ชีวิตแบบที่ต้องดิ้นรนทุกวัน ฉันรู้ว่าเธอรักฉัน แต่ความรักมันกินไม่ได้ เป้ใจหายวาบ เขาอ้อนวอน ขอให้แอนอยู่ต่อ บอกว่าเขาจะพยายามให้มากกว่านี้ จะทำทุกทางให้เธอมีความสุข แต่แอนส่ายหัวช้าๆ เธอเป็นคนดีเป้ แต่ฉันอยากมีชีวิตที่สบายกว่านี้ และสุดท้ายเธอก็จากไป ทิ้งเขาไว้กับบ้านหลังเก่าๆ และฝันที่ไม่เคยเป็นจริง เป้เหมือนคนไร้ชีวิต เขาตื่นมากินข้าวคนเดียว เดินไปทำงานอย่างไร้จุดหมาย ไม่มีแม้แต่แรงจะยิ้มให้ใคร ทุกคืนเขายังเปิดดูแชทเก่าๆ อ่านข้อความที่แอนเคยบอกว่า "ขอแค่เรามีกัน ทุกอย่างจะผ่านไปได้" แต่มันกลับกลายเป็นแค่คำลวงที่สุดท้ายเธอก็เลือกจะไปจากเขา คืนหนึ่งฝนตกหนัก เป้นั่งมองสายฝนไหลผ่านหลังคาบ้านเก่าๆ น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เขาไม่ได้โกรธแอนเพราะเข้าใจดีว่าทุกคนมีสิทธิ์เลือกเส้นทางของตัวเอง เขาเพียงแต่เสียใจที่ตัวเองดีไม่พอ ร่ำรวยไม่พอ ทำให้คนที่รักต้องจากไป เป้หลับไปทั้งน้ำตา เวลาผ่านไปหลายปี เป้ยังคงเป็นช่างก่อสร้างเหมือนเดิม แต่เขาไม่ได้เป็นคนเดิมอีกแล้ว เขาเลิกหวังเรื่องความรักและอยู่กับความจริง วันหนึ่งเขาเดินผ่านร้านอาหารหรู เห็นแอนนั่งอยู่กับผู้ชายอีกคน เธอดูมีความสุข มีรอยยิ้มที่เขาไม่ได้เห็นมานาน เป้ไม่ได้เดินเข้าไปหา ไม่ได้ยิ้มให้เธอ เขาเพียงแค่คิดในใจ เราเคารพการตัดสินใจของเธอเสมอ และก้าวเดินจากไปพร้อมกับลมหายใจที่เหลืออยู่
เสียงฝนพรำมา น้ำตาก็ไหล เจ้าจากไปไกล บ่หวนคืนมา ทิ้งอ้ายให้เจ็บ ให้อยู่กับน้ำตา เป็นแผลลึกๆ ในใจ บ่มีมื้อใดสิจาง เจ้าว่าสิฮักกันจนฮอดมื้อตาย แต่เป็นหยังสุดท้ายเจ้าคือเฮ็ดแบบนี้ เขารวยกว่าอ้าย มีทุกอย่างที่ดี อ้ายฮู้โตดี ว่าเจ้าบ่เลือกอ้าย บ่เป็นหยังดอกเด้อ ถึงอ้ายสิทรมาน ถึงฮักสิเจ็บปานใด อ้ายสิบ่โทษเจ้าดอกนา แค่เพียงคึดฮอดคำฮักที่เคยสัญญา แต่สุดท้ายมันก็เป็นแค่ฝุ่นปลิว เฮือนน้อยหลังเก่ายังเหงาคือเก่า เจ้าฮู้บ่ว่าอ้ายยังรออยู่ตรงนี้ กับความทรงจำ กับแผลที่ไม่มีวันหายดี แม้ว่าเวลาสิผ่านไปดนปานใดใด บ่เป็นหยังดอกเด้อ ถึงอ้ายสิทรมาน ถึงฮักสิเจ็บปานใด อ้ายสิบ่โทษเจ้าดอกนา แค่เพียงคึดฮอดคำฮักที่เคยสัญญา แต่สุดท้ายมันก็เป็นแค่ฝุ่นปลิว เสียงฝนพรำมา น้ำตาก็ไหล ถึงเจ้าสิจากไป อ้ายยังฮักคือเก่า แม้เจ็บสิฝังลึก คือแผลที่ถูกมีดเฉือนเอา แต่ใจดวงนี้บ่มีวันลืมเจ้าดอกเด้อ เด้อ